เอาละครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpansayshi นะครับไม่ไม่ใช่ anpansaygame นะครับอ่าโอเควันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกมของ BlockCraft นะครับผม ทรี ดี ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วผมก็ได้เริ่มสร้างหมู่บ้านผมแล้วนะครับชื่อว่า anpansaygame นะนี่ My Village นะครับผมหน้าจอประมาณนี้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อยอดกันเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราได้อะไรมาเนี่ยเหมือนได้ของมาเพิ่มนะ นี่ฮะ ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ใส่เสื้อสีฟ้าก็ได้อ่าโอเค อันนี้อะไรเอ่ย ดาวน์โหลด Data นะนี่ฮะ อ๋ออันนี้ไม่แบบว่าไปเยี่ยมฟาร์มคนอื่นนะครับ โอเค มา เรามาสร้างวิลเลจของเราต่อดีกว่า นี่ครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับหมู่บ้านผมนี่เนี่ยครับกำลังเริ่มแบบว่าก่อร่างสร้างตัวนะจำได้ว่าก่อนหน้านั้นเราจะสร้างกังหันนะครับ กังหันเราไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะสร้างกังหันกันนะ นี่กังหันครับ ผมมีเงินถึงพอดีนะฮะ กังหันต้องอยู่สูงๆนะจริงๆอ่ะ ไปสร้างบนยอดเลยไหม สร้างได้ปะ มันต้องพังไม้ก่อนไหม สูงสุดของพื้นที่ตรงนี้เหรอครับ ขอดูก่อนนะ ชิวดูดูดู เอาเป็นมุมนี้แล้วกันครับกังหันนะ นี่ฮะมุมนี้ครับ โอเค ไปสร้างกังหันกันครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นกังหันนะครับผมตอนนี้หมู่บ้านผมนะ เผื่อแบบใครอยากจะมาแบบมาเล่นนะครับจะได้มีกังหงกังหันนะฮะ โอเคครับ ตัวละครเหลี่ยมๆแบบนี้เลยอ่ามาสร้างกังหันกัน ยัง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 ผมว่านะเดินเข้าไปสร้างในนี้น่าจะแบบสร้างง่ายกว่านะครับทุกคนนี่มันกดได้เลยนะอยู่ตรงเนี้ย กดง่ายนะครับ เราก็ต้องหันจอนะขอขออนุญาตปรับมุมกล้องนะครับอย่างนี้น่าจะสร้างง่ายกว่านะ พอมันเป็นแบบมุมกล้องตัวละครแล้วแบบมันสร้างยากกว่า มีคนบอกว่าอยากให้ผมเล่น Minecraft นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหาโหลดเล่นนะ อดทนนิดนึงนะครับอันนี้ก็รีวิวตามน้องๆแนะนำมานะครับเกมเกมนี้ก็ได้รับการแนะนำอีกทีนึงครับ มันก็ไม่ได้เล่นยากนะครับผมสามารถหาโหลดเล่นได้ตามมือถือครับทุกคนก็สามารถเล่นได้นะ นี่ฮะ มาสร้างแบบหมู่บ้านของตัวเองหรือว่าสร้างด่านให้ผ่านนะครับ เก๋ๆนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวกลับมาจากไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวอาจจะแบบว่า <laughs> ชวนทุกคนมาเล่นเกมนี้นะมาเจอกันในเกมนะครับ โอเค ดึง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  อันนี้สร้างถึงไหนแล้วเนี่ย โห สูงแล้วนะ ตอนนี้ สูง เริ่มสูงมากแล้วครับ เดี๋ยวนะ เริ่มมองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวไปกดสร้างข้างนอกดีกว่า ข้างในครบหมดแล้วไหมอ๋อ อยู่ตรงนี้นี่ไง ฐานข้างล่างยังไม่สร้างเลยครับ เดี๋ยวสร้างข้างในให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปสร้างข้างหน้ากันข้างนอก แล้วเอาบล็อกขึ้นไป ก่อบล็อกขึ้นไป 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 บอกก่อนว่าวันนี้วันที่ผมอัดเกมนี้นะครับผมเป็นวันเสาร์นะ ก็ตรงกับวันหยุดน้องอิงนิวนะครับผม ยังไม่ได้เดินทางนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้มั่วแล้วนะ ข้างนอกนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับ ว่ามันแบบก่ออะไรบ้างนะ เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งครับ คือมันง่ายครับ มันไม่ต้องแบบกระโดดไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย คือสร้างอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย ออกไปดูข้างนอกดีกว่า ชิดึมชิดึมชิมชิมอ๋อ นี่กำลังสร้างใบพัด ถึงไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ บางทีมันอยู่ไกลมากมันก็กดไม่ได้นะทุกคน ผมต้องปีนขึ้นไปไหมเนี่ย กดไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะ อาจจะต้องปีนขึ้นไปปะ จึง เนี่ยครับ ตอนนี้กดไม่ได้นะ กดแล้วมันไม่สร้างให้อ่ะ มันอยู่สูงอ่ะ เนี่ย สร้างอยู่ สร้างบ้าง เอ๊ะ หรือต้องเข้าไปข้างใน ตอนนี้กดอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่สร้างให้ อ๋อ ต้องอยู่ข้างในฮะ อยู่ข้างในสร้างง่ายนะ กลายเป็นอยู่ข้างนอกสร้างยากซะงั้นนะครับ จริงๆอ่ะต้องสร้างข้างนอก จริงๆมันควรจะเป็นสร้างข้างนอกง่ายนะ เพราะว่า นี่อันนี้กดไม่ได้ครับ แป๊บนึง ออกไปข้างนอกก่อน ดูดิ ขอดูภาพรวมหน่อย อ๋อ นี่ไง กระโดดได้ไหม กระโดดสร้างไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ กระโดดได้ นี่ต้องกระโดดสร้างเอาทุกคน <laughs> มันสูงอ่ะ นี่ฮะ สร้างที่สูงก็ต้องทำใจนิดนึงฮะ เปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ ฮึบ นะ อยากจะปีนขึ้นไปจังเลย ขึ้นไม่ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวนะ หาวิธีกันครับ หรือมันขึ้นได้ คือด้วยความที่ว่ากังหันนะครับ มันจะสูงนะครับ มันก็เลยแบบว่า เราอาจจะต้องแบบ เนี่ยฮะ กระโดดไปสร้างนิดนึงนะ ไม่ได้อะยังสร้างไม่ได้ อีกประมาณสองบล็อกเอง เราสร้างบล็อกเปล่าได้ไหมเรากระโดดขึ้นไป เดี๋ยวนะ ได้ นี่ไง เราสร้างบล็อกเปล่าก็ได้ นี่ครับ นี่ผมสร้างบล็อกเปล่า ตอนนี้ผมสร้างบล็อกเปล่าตรงนี้ โอเค ชึบ เราทำเป็นบันไดเลยก็ได้นะ จริงๆ จะได้แบบว่ากระโดดขึ้นไปได้นะครับ นี่ เอ๊ะ รู้สึกมันจะไม่ ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะ โอเค นี่เราสามารถสร้างบล็อกได้ครับ แล้วเราก็สร้างบล็อกบนบล็อกได้ไหม ได้ นี่ไง สร้างบล็อกบนบล็อกครับ เป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ข้างบ้านนะ เออ นี่ไง บันไดครับ โอเค น่าจะโอเคแล้วนะ นี่นะ ขึ้นข้างบ้านได้ครับ จึง ขึ้นได้ไหมอ่ะจึงเอากระโดดไปแล้วอ่าโอเค ฮึบ จริง อ่า นี่ยังไงขึ้นได้แล้ว โอเค น่าจะสร้างต่อได้แล้วครับ ขึ้นว่า too far เหรอ ยัง too far อยู่เหรอ ไม่น่า far แล้วนะ มีคนมาเยี่ยมด้วยดูดิ ดึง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 อ้อมไปทางนี้ครับ บ้านผมยังไม่มีอะไรเลยนะทุกคน โอเค ชึบ มันขึ้นว่า too far เรากระโดดตรงไหนได้เนี่ย อ๋อ ไต่ขึ้นมาได้ครับ นี่ฮะ อยู่ดีๆก็ไต่ดึดๆขึ้นมาเลยนะ โอเค ฝั่งนี้เสร็จแล้ว แล้วฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวอ้อมไปสร้าง โอเค เฮ้ย อย่าพึ่ง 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 เดี๋ยวตก โอเค นี่ครับ สร้างเสร็จแล้วครับ กังหันครับ โอ้ เรียบร้อยฮะ น่าจะเป็นตึกสูงตึกแรกที่ผมสร้างเลยนะ ดูทุกคน มิวนี่ฮะ กังหัน อ้าว โฆษณาขึ้นครับ โอเค ไป เรียบร้อยครับ เหมือนเปิดปลดล็อกไอเทมใหม่ด้วยนะ ทำไมตัวผมกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วอะ กลับมาเป็นผู้หญิงอีกแล้วนะ งงครับ คือตัวละครน่ะ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อ๋อ นี่ตัวหลัก อ๋อ มีแบบว่าตัว มีตัวหลักกับตัวอะไรเนี่ย เหมือนแบบตัวสำรองอย่างเงี้ยเหรอครับ ไม่แน่ใจนะ อ่ะ กลับไปดูหมู่บ้านเราต่อ นี่ครับ กังหันเฟี้ยวฟ้าวมาก ตอนนี้ได้กังหันแล้วครับ ขอดูภาพรวมๆ ว้าว นี่กังหันนะครับ อันนี้มีทางขึ้นด้านข้างนะ เผื่อใครอยากมาปีนนะ ยินดีนะครับ แล้วอย่างนี้คือยังไงครับ คือถ้าสมมุติว่า ฮัลโหล น้องอิงนิวมาทักทายนะครับ ถ้าอยากจะสร้างเพิ่มตอนนี้ อ๋อ มีแบบ build now อันนี้สร้างได้เลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะป๊าป๊า
กำลังสร้างบ้านครับ
อยากสร้างบ้านเหรอ
จี้จี้ สร้างบ้านเลย อันนี้เป็นบ้านเนาะ เอาเข้าซอกนี้เลยได้ไหม พอดีซอกเลยนะ โอเค แต่ว่าต้องยูสเกม
ดูสิป๊าป๊า
อ๋อ นี่ไง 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 ได้อยู่ ไม่ต้องใช้นะครับ นี่ไง สร้างได้เลยนะฮะ เหมือนมันเป็น quest ในเกมไหม เหมือนแบบเขาให้เราสร้างได้ฟรีอย่างนี้หรอ
อะไรคะ
โอเค จะมีเสียงอิงนิวเข้านิดนึงนะครับผม เพราะว่าวันนี้ <laughs> เป็นวันหยุดนะครับ อิงนิวเขาจะวิ่งไปทั่วบ้านนะครับ ช่วงวันหยุด มาเรามาสร้างกันต่อครับ ระหว่างนี้นะอ๋อมีสร้างกล่องกระจกด้วยนะ กล่องใสๆ ไอ้กล่องใสๆนี่คือกล่องกระจกเหรอ ใช่ไหม นี่ฮะ เข้าไปสร้างข้างในดีกว่า รู้สึกข้างในจะสร้างง่ายกว่านะครับ โอเค เมื่อเราทำรั้วแล้วเราก็มาทำกำแพงต่อนะ ทะเดมทะเดม ทะเดมทะเดม ทะเดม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  โอเค นี่ครับ มีบ้านหลังนี้เจ๋งอยู่นะ มีกระจกด้วยนะครับ ปกติบ้านที่สร้างมาก่อนหน้านี้มันจะหลังเล็กๆ แล้วก็ทึบๆนะ นี่ฮะ ไปเรื่อยๆครับ อาณาจักรมั่วซั่วของพี่ออฟนะครับ anpansaygame Village ครับ <laughs> หมู่บ้าน anpansaygame ครับ หมู่บ้าน anpansaygame อันนี้เป็นยังไง เอาอันนี้เป็นหน้าประตูด้านหน้า อันนี้เป็นกำแพงด้านข้าง อันนี้กระจก อ่า กำแพง กระจกนะครับ โอเค ถอยออกมานิดนึงนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นภาพรวม สร้างต่อครับ ตอนนี้เรากำลังสร้างแบบว่า อะไรเนี่ย ฝ้าเพดานใช่ไหม ด้านนอกนั้นไกลไปไหม นี่กำลังสร้างฝ้าเพดานครับผม โอเค โอเค บางทีก็ตามมุมกล้องไม่ทันนะครับ ผมกดรัวยิกๆเลยนะ ผมแบบไม่รู้เลยอะ คือไอ้กล่องมันไปให้สร้างตรงไหนก็ให้สร้างตรงนั้นนะครับ ตามนั้นเลยนะ ตอนนี้เราสามารถกด finish ได้นะครับ โดยการใช้เพชรนะ หกสิบเก้า ดวง แต่ว่าผมยังสร้างได้อยู่ ผมว่ายังสร้างง่ายกว่าไอ้กังหันลมที่ผมสร้างเมื่อกี้นะ นี่ฮะ บ้านเราก็แบบ หืม บ้านหลังนี้สวยอยู่นะเนี่ย ดูดิ คือมันมีกระจกอะ ความสวยงามของหลังนี้คือเขามีกระจกครับทุกคน ตรงนี้เป็นทึบเหรอ อ๋อ ตรงนี้เป็นทึบ ฟรีบล็อก อ๋อ บล็อกหมด บล็อกหมดครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเกมนี้มันจะสะสมบล็อกเรื่อยๆ แล้วก็ให้เอาเราเอาบล็อกมาสร้างใช่ไหม ก็คือถ้าหากว่าบล็อกหมดเนี่ย เราก็ต้องไป เอ่อ ถ้าไม่จ่ายตังค์ซื้อเพชรนะครับผม เราก็ต้องไปดูโฆษณา เพื่อที่จะเอาบล็อกมาสร้างบ้านนะครับ สร้างหมู่บ้านของเรา ทีนี้ผมอยากรู้มากเลยว่า เอ๊ะ อย่างกรณีอย่างนี้เนี่ย มีคนมาช่วยเราสร้างได้ไหมนะครับ นี่ฮะ ไม่แน่ใจว่ามีคนมาช่วยเราสร้างได้ไหมนะ อ๋อ มันต้องใช้อีกประมาณห้าสิบบล็อกนะ เอาใช้ไปเลยครับ เพชร ไม่ได้ซีเรียสครับ ใช้ครับ บึ้ม นี่ฮะ ได้บ้านมาแล้ว โห สวยเลยบ้านหลังนี้ โอเคเลยนะ ทำเลก็ได้นะครับ ผมอยู่ตรงเนินนะ อันนี้พี่ใช้เพชรนะครับผม อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วครับ เกมนี้ เข้าใจบริบทของเกมแล้วครับ โอเค นี่ฮะแล้วเราก็ต้องบิวนะ เนี่ยเราสามารถเลือกบิวได้นะครับจะบิวอะไรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะแบบเลเวลก็จะทำให้เราสามารถบิวอะไรได้แบบเจ๋งขึ้นเรื่อยๆนะดูดิทุกคน หรือจริงๆเราไม่ต้องสร้างเหมือนเขาก็ได้นะครับถ้าเรามีบล็อกเราแบบออกแบบเองก็ได้นะอย่างเงี้ยแบบอย่างข้างล่างอย่างเงี้ยพอมีบล็อกเราก็สามารถเอาไปสร้างเองได้อ่ะผมเข้าใจบริบทของเกมแล้วครับทีนี้เดี๋ยวสักพักผมก็จะเริ่ม เริ่มสะสมบล็อกแล้วเดี๋ยวผมจะสะสมบล็อกแล้วก็อาจจะทำแบบบันไดนะ เรามาทำบันไดยักษ์กันไหม เนี่ยบันไดยักษ์ที่สามารถวิ่งไปถึงพระอาทิตย์ได้ครับนี่ เดี๋ยว อี พี หน้านะ อี พี หน้า สุดยอดเลยนะครับนี่ครับมีทักทงทักทายด้วยนะครับ สุดยอดครับ ผมไม่รู้ว่านี่คือคนที่ออนจริงๆไหมนะหรือว่าเป็นบอทมาเดินเล่นเฉยๆนะครับแต่ว่าบางคนก็นิ่งๆนะไม่รู้ว่าเข้ามาทำอะไร บางทีก็ไม่เข้าใจนะ ว่าเข้ามาทำอะไรนะครับ เฮ้ยเราไปดูบนยอดเขากันหน่อยดีกว่า ขึ้นไปได้ไหมระหว่างตอนนี้คือผมตอนนี้ผมบล็อกหมดนะครับผมไม่มีบล็อกนะ ก็เลยยังไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มนะครับ เราวิ่งไปดูยอดเขากัน มีปุ่มแบบ back to village ด้วยนะยังครับยังผมจะไปดูพระอาทิตย์ตกครับ นี่ ตอนนี้กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกทุกคน นี่ครับพระอาทิตย์ตรงนี้ครับตกไปแล้วนะ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็เป็น อี พี ที่สองนะตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าอ๋อระบบเกมมันเป็นประมาณไหนนะครับผมระบบเกมเป็นประมาณนี้นะโอเคสำหรับ อี พี ที่สามนะครับผมเผื่อใครอยากจะมาเล่นด้วยกันนะชื่อหมู่บ้านของผมอีกครั้งนะครับ anpan say-game นะครับเนี่ยครับขึ้นอยู่บนมุมซ้ายจอนะฮะสามารถเข้ามาแบบเยี่ยมชมหมู่บ้านพี่ออฟได้นะยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแต่ก็ก็เผื่อได้เจอกันในเกมนะครับอ่ะก่อนจากกันไปถ้าหากว่าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง anpan say-game ด้วยและฝากช่อง anpan-sayhi กับเพจ anpan-sayhi ด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้แล้วกันครับพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนะ อี พี ต่อไปจะทำอะไรบ้างอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย